สวัสดีค่ะสวัสดีแม่ทุกท่านเลยจ้าตอนนี้น้องขวัญใจแต่ง้ตัวแล้วนี่ค่ะ
ประชาสัมพันธ์นะครับวันที่ยี่สิบแปดยี่สิบเกาสามสิบ
พี่นโมยังไม่ทันได้แต่งตัวเลย
เดือน สิงหาคม
พี่นโมกำลังอาบน้ำอยู่ค่ะ
เรางดการแสดงช้างสามวันนะครับ คณะครูโรงเรียนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเทศบาลต่างๆหน่วยงานกลุ่มบุคคลที่จะเข้าเยี่ยมชมเป็นหมู่คณะ วันที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ
สาวสวยนะคะนี่สาวสวยใส่แว่นกันแดดนะคะนี่
เรา งด ทำการแสดงช้างนะครับ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สิงหาคม เรางดทำการแสดงช้างสามวันนะครับบอกต่อกันด้วยนะครับ
จะได้เอาเถอะ
ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าสามสิบสิงหาคม
ตอนนี้มัดนโมใส่ต้นไม้ค่ะนี่ เตรียมตัวไปงานวันเกิด
นะครับบุคคลกลุ่มบุคคลหน่วยงานนักเรียน
ซุ้มเขียวนะคะนี่
ที่จะมาทัศนศึกษานะครับในวันที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สิงหาคมจะไม่มีการแสดงช้างนะครับเรางด
สาวสวยสาวสวย
การแสดงช้างสามวันนะครับเจ้าหน้าที่ไปศึกษาดูงานที่ต่างจังหวัดทั้งหมดเลยนะครับ
คนสวยล่ออายอยู่นี่
ต้องขออภัยในความไม่สะดวกนะครับจึงประชาสัมพันธ์มาให้ทราบโดยทั่วกันแล้วท่านช่วยบอกต่อจะขอขอบพระคุณยิ่งนะครับ
เราผู้บ่าวผู้บ่าวใจเย็นใจเย็น ผู้บ่าวอาบน้ำอยู่ <laughs> ขัดผิวเนี่ยจะไม่ได้ขัดดุเลย แต่แต่เขาโรงเรียนไม่ได้ถูดุลเลย นะโมต้องมัดแบบนี้ค่ะนี่
ไปบ่
หนาบ่ต้องใส่เอาผ้านี้ มันบ่
เอา
ออกจากนี่เล็กนะ
มา เอา
เอาเอา
เดี๋ยว มันคนละอันนั่นนี่เกาะมันคนละโซน มันต้องเป็น
หายไปเลยมันยืดอยู่เด้ล่ะ
บอมันบ่แม่นโตมันเห็นบ่นี่
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่แวะมาเยี่ยมเยียนในโครงการโลกของช้างหมู่บ้านตากวาง
เอา มันกลับกันบ่เดี๋ยว
ตำบลกระโพ
มันสลับกันหรือเปล่า
มามาพี่เอามาพี่มา
อำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ ท้องถิ่น
เข่ง
ช้างใหญ่ในวันนี้นะครับ
ของมาหาของ
ตรงนี้
ทุกท่านได้มีความสุข
ร้อย
แม่ลูกได้นั่งบนหลังช้างนะครับขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง
เอาเอาใส่ทางหลัง
อายุมั่นยืน การเงินมั่งคั่งการงานมั่นคง นะครับมีคนชอบมีคนชมมีคนนิยมมีคนรักตลอดไปนะครับ ช้างรอให้ทุกท่านบริการอยู่ตรงข้างทิศเหนือองค์พระพิฆเนศนะครับจุดนั่งช้าง
เอาไว้สิละ
ในวันนี้เป็นวันหยุด เจ้าหน้าที่หรือว่าคนงานเรามีเพียงแค่เก้าคนที่เข้าประจำจุดการดูแลไม่ทั่วถึงการดูแล
ก็ต้องเอาไปที่
อำนวยความสะดวกไม่ได้เต็มที่ต้องกราบขออภัยนะครับตั้งแต่ประตูแรกเข้าในเรื่องของการซื้อบัตรเข้าชมอย่างนี้เป็นต้นนะครับอาจจะ
ทาง
ไม่ถูกใจอาจจะไม่ประทับใจอาจจะไม่ทันใจต้องขออภัยด้วยนะครับเรามีกันเพียงแค่เก้าคนในวันหยุดนะครับ ส่วนถ้าวันธรรมดาเนี่ยจะมาเต็มอัตรานะครับสิบแปดคน วันหยุดจะมีเพียงเก้าคนนะครับต้องสลับกันหยุดนะครับยังไงก็ต้องกราบขออภัยนะครับหลายๆท่านไม่เข้าใจนะครับนะเพราะว่าที่นี่เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่อยู่ในการดูแลของทางราชการคือองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์นะครับเพราะฉะนั้นการเข้าทำงานเขาก็จะ ให้ถือตามเวลาราชการเป็นหลักนะครับในวันเสาร์อาทิตย์เราก็สลับกันเข้าสลับกันหยุดนะครับก็อาจจะ ช่วยเหลือท่านได้ไม่เต็มที่นะครับต้องกราบขออภัยอย่างสูงนะครับนะ ช่วงนี้มีเวลาที่จะทำให้ท่านมีความสุขได้ก็ยินดีนะครับช้างยังมีให้นั่งอยู่ด้านข้างทิศเหนือองค์พระพิฆเนศ นะครับจุดถ่ายรูปถ่ายภาพยังเปิดให้ท่านได้เข้าไป ถ่ายรูปถ่ายภาพได้อยู่นะครับทางบริเวณหอชมช้างหอชมวิว ช้างพลายทองใบนี้อยู่ตลอดตรงนี้เลยนะครับท่านมาก็แวะเข้าไปชมได้นะครับท่านที่มีบัตรเข้าชมแล้วเข้าไปชมข้างในได้เลยนะครับ ก็ก่อนจะกลับก็แวะเข้าไปถ่ายรูปกับพลายทองใบสักนิดนึงก็ได้นะครับตัวใหญ่ๆงายาวๆครับ
เดี๋ยวเราเต็งรอให้คนหล่อของเราก่อนนะครับนี่ ไปรอบอรอ อือ ผู้สาว ฮะ เออ ขอบคุณพี่ๆนะครับ แล้วก็น้องขวัญใจนะคะ นี่ มารอรับคนหล่อนะคะ นี่ ไป พี่ๆมาหับน้องไหมคะ มาหับหลาเด้อขอให้มันหมานทุกคนเด้อว่าสันนะโมว่า
จะกลับมาเยี่ยมเยียนเราอีกนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์องค์การบริหาร
ไป พี่ปีแล้วก็พี่อรไทยนะคะน้องขวัญใจค่ะ มาเป็นเพื่อนนะคะ นี่ตอนนี้
นายสุริศักดิ์
มาเป็นเพื่อนคนหล่อของเรา
พัฒนา รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์และเจ้าหน้าที่ศูนย์โฆษศึกษาทีมงานชาวช้าง
พี่
ขอขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงนะครับ
ฮะ พอพี่แบงค์ว่า มันหมานเด้อมื้อแรกมาเลี้ยงพี่แบงค์กับพ่อแปนเด้อว่าซั่น
โทรหาโทรหา
มาเลี้ยงพี่เด้อว่าซั่น ไปแล้วไปแล้ว เปียละไทยคุ้มไทยค่ะเด็กหน่อยย่างก่อนไปบ่พี่ขวานมาเด้อมาเด้อ มาเด้อมาเด้อผู้ใหญ่เอ้ยไปหลัง สวัสดีค่ะน้องมี พี่แบงบอกว่ามันหมานเด้อมาเลี้ยงพี่แบงเด้อว่าสั่นมือแรง <laughs> ไปไปค่ะไป สาวมาด้วยค่ะนี่ พี่อรไทยกับพี่ปีนะคะมารับน้องนะคะนี่ รอบ่ครับ อยู่สามช่องเลยเด้อวันนี้มาสั่นจ้า
สอบพอคุณซื่อดอกสอบพอคุณออกกำลังกายซื่อ
<laughs>
ไปไปอยากหัวนี่พูดพักกันแลนอ้อมป่าตอนนั้นยังแม่หัว
แต่
ไหลไปไกลอันนี้ก็ฉลาดแล่นหมุนเขาน้ำป่า
บ่ คุณตา ตาสุกมาว่าอู้หน้าตาก็บ่ให้เป็นตาหน้าเพิ่นนะ ขึ้นแลนดูเท่คุณตาว่าแม่น้องมีเอ้ย เจ็บเข่า
คุณยายบัวลอยมาก่อนเพื่อนแล้ว คุณยายบัวลอยกับพี่เป๊ปซี่
ดี
เออยายบัวลอยกับพี่เป๊ปซี่มาถึงก่อนเพื่อนแล้ว
พี่ขวัญตามหลัง หุ่นก็ดีนะคะหางกระไดบ่มีตำหนิจักหน่อย คุณตาว่าสงสัยนางเป็นวัยรุ่นนะคะ นางยังเด็กอาจจะวิ่งตามภาษานะคะนี่ ได้ยินว่าพี่แป้งพี่แบงกับพ่อวาลินว่า ให้มันหมานเด้อมาเลี้ยงพี่เด้อมาแรงว่าสัน ขอให้นโมมันหมานนะครับรางวัลใหญ่ๆ คะแนนเยอะๆว่าสัน สามปีเองว่าสัน มาเลี้ยงพี่แบงเด้อพี่แบงออกกำลังกายเมื่อยว่าสัน <laughs> สวัสดีจ้าแม่น้องสวัสดีแม่กันสวัสดีแม่แม่ทุกท่านนะคะที่ไม่ได้เอ่ยนามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะขอบคุณทุกความห่วงใยสมสม ของผู้ใดหลุด
ตั้งแต่หอดงานเลยหาหาหลุดเหรอ
ขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยจ้า
แบบนี้น่าจะหาหนังตลอด
พี่ลุ้มรักนโมกันใหญ่เลยค่ะขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยค่ะขอบคุณพี่ๆนะคะ ที่รักและเอ็นดูน้องนโมแล้วก็แม่ๆทุกท่านเช่นกันนะคะนี่นโมวัยรุ่นกำลังคึกคะนองกัน พี่ปีปีใหม่